สวัสดีครับ บ้านพันธุ์ไม้พอเพียงครับ วันนี้ เรามารู้จัก พืชโบราณนะครับ พืชที่เราใช้กันเป็นประจำมาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็คือ ดูผลครับพี่น้อง ใครทายได้บ้าง คือส้มซ่านั่นเองครับ มาดูลักษณะของเขาก่อนนะครับ ต้นนะครับก็จะมี เป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับ มีหนามเห็นหนามไหมครับ หนามแหลมเลยเนาะ นะครับ หนามแหลมขึ้นมานะครับ ผิวก็จะเป็นสีน้ำตาลแตกนะครับ ผิวอ่อนก็จะเป็นสีเขียว ใบคล้ายๆกับใบอะไรนะครับ ใบของส้มเขียวหวานส้ม โอมะนาวนะครับ ใบก็จะคล้ายๆกันเพราะตระกูลเดียวกันเนาะนะครับ ความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับ ก็คือลักษณะของหนามนะครับ ลักษณะของผลนะครับ ความยาวของใบเนาะ แล้วก็จะเป็นไม้ยืนต้นต้นโตเหมือนผลเอ่อเหมือนส้มเขียวหวานนะครับ ลักษณะของผลนะครับอ่ะเรามาเก็บกันวันนี้ วิธีโบราณในการเก็บครับ ดึง ดึง อึ๊บอ่าสดๆจากต้นครับ นี่ครับผม ผิวเขานะครับ ก็จะมีกลิ่นหอม นะครับ ใช้ ทำยาหอมได้นะครับ ตัวใบของเขานะครับ ก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ ใช้สูดดมนะครับทำให้สดชื่นได้นะครับ เพราะมีน้ำมันหอมระเหยเนาะ โดยเฉพาะผลนะครับ ลักษณะของผลผลโตเหมือนผลส้มเขียวหวานนะครับ สุกก็จะมีสีเหลืองนะครับ แต่ผิวของเขาเนี่ยจะขรุขระเนาะแต่ขรุขระน้อยกว่ามะกรูดนะครับ รสชาติในผลก็แตกต่างจากมะกรูดนะครับ และแตกต่างจากส้มเขียวหวาน เพราะเขาจะมีกลิ่นมาด้วยนะครับ ก็จะต้นนี้สำหรับต้นนี้นะครับ กินผลได้ดีนะครับ จะเปรี้ยวหวานพอดีนะครับ ผลส้มซ่าครับ การใช้ประโยชน์นะครับ นอกจากเรากินผล นำผิวของเขาเนี่ยไปทำอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกหมี่กรอบอะไรต่างๆ แล้วเนี่ย ยอดอ่อนครับ เพื่อนๆเคยกินไหมครับ ยอดอ่อนของเขานะครับ ตอนแตกยอดอ่อนใหม่ๆเราก็เด็ดปั๊บไปลวกจิ้มน้ำพริกได้นะครับเขาก็จะเป็นรสชาติซ่าๆแล้วก็จะมีกลิ่นหอมของน้ำมันหอมระเหยของใบเขานะครับ ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านเป็นผักร้อยปี ผลไม้ร้อยปีนะครับ พืชที่น่าปลูกนะครับ ควรมีติดสวนนะครับส้มซ่านะครับ แนะนำเพื่อนๆที่ทำการเกษตรนะครับ อยากมีพืชที่สารพัดประโยชน์ไว้ติดบ้านนะครับส้มซ่าเป็นพืชที่ตอบโจทย์มากนะครับ กินผลเป็นผลไม้ก็ได้นะครับกินยอดอ่อนเป็นผักก็ได้ แล้วเป็นไม้ยืนต้น เป็นสวนผักร้อยปีสวนผลไม้พันปีของเรานะครับ ส้มซ่าประโยชน์มากมายนะครับ จากสารานุกรมสมุนไพรนะครับรวมหลักเภสัชกรรมไทยครับของคุณวุฒิวุฒิธรรมเวชนะครับ บอกว่าส้มซ่านี่มีชื่อเรียกหลายชื่อเนาะไม่ว่าจะเป็นส้มซ่ามะขุน ส้มซ่านะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดย่อมนะครับลักษณะผลคล้ายส้มโอนะครับลักษณะคล้ายที่เคยอธิบายมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับสรรพคุณนะครับเปลือกนะครับมีรสปร่าหอมใช้ทำยาหอมแก้ลมวิงเวียนนะครับหน้ามือตาลายท้องขึ้นท้องอืดเฟ้อนะครับ ในน้ำในลูกของส้มซ่านะครับก็จะมีรสเปรี้ยวอมหวานนะครับกัดฟอกเสมหะได้ดีกินแก้ไอนะครับฟอกโลหิตเนาะแล้วก็กินเป็นผลไม้ได้นะครับรสชาติอร่อย ไม่ได้เตรียมอาวุธมาสำหรับปอกนะครับ หอมไหม
หอม
ใครจะกินกับพ่อบ้างครับ
ไม่กิน
ทำไมอะครับ
ก็มันคือส้ม มันก็ต้องซ่าเหมือนเป๊ปซี่
ใช่ ดูสิครับ เพื่อนๆนี่น้ำมัน หอมละเหยของเขามีปริมาณมากที่เปลือกนะครับเปลือกก็จะหนากว่าส้มเขียวหวานทั่วไปนะครับ ผิวด้านใน แกะเองกินเองนะครับ ต้องกินโชว์พี่น้อง ไม่ได้เตรียมมีดมาด้วยนะครับ ลักษณะเนื้อนะครับ ก็จะบวมกว่าเนาะนะครับ เยื่อเหมือนส้มเขียวอะท่วมทั่วไปนะครับ มาชิมกันอ่ะน้องทิพย์กินไหมลูก ดูนะครับจะกินให้ดู คลิปนี้จะแก้การกินที่มันดังจับจับลงให้ได้ เปรี้ยวหวานอร่อยครับ ต้นนี้อร่อยมากขายได้ขายได้ เคยเจอใน
ไหนอยากลองกินน่ะ
อินเทอร์เน็ตนะครับ เขาประกาศขายอยู่กิโลละแปดสิบบาทเลยทีเดียว
อยากลองกิน
เดี๋ยวต้องแกะเม็ดออกก่อนนะครับ
เม็ดมันเล็กเกิน
เม็ดมันเยอะ แสดงว่ามันขยายพันธุ์ได้ดี ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดก็ดีนะครับ
เราเอาไปทิ้งแล้วมันก็
อ่ะโชว์สิหันไปโชว์ เป็นไงครับรสชาติ
เปรี้ยว อืมอืม
เขาบอกว่า เด็กๆจะไม่โกหกครับเจออะไรเขาก็จะพูดสิ่งนั้นจริงไหมแต่พ่อไม่เปรี้ยวอ่ะพ่ออร่อย
เปรี้ยว อืม
หืม
เฮ้อ
โอ้เม็ดเยอะมาก
โอ้โห
รสชาติดีครับอ่ะ แกะให้แล้วตากล้องลองกินดู อธิบายรสชาติกับเพื่อนๆสิครับ เป็นยังไงครับ เปรี้ยว
หวาน
หวาน หวานสองเสียงแล้วนะครับ
เปรี้ยว
แต่ก็จะมีกลิ่นเฉพาะคือจะออกซ่าๆหน่อย
เปรี้ยวสองเสียงแล้วเปรี้ยวสามเสียงแล้วเปรี้ยว
อ่า
อร่อยค่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
มีกลิ่นเฉพาะ คุณแม่บอกว่าอร่อย
ลูกตัดป้าป้ายังไม่ได้กิน
เดี๋ยวเรามาขยายพันธุ์ การขยายพันธุ์ของส้มซ่านะครับ ก็จะมีทั้งตอนกิ่งแล้วก็เพาะเมล็ดเนาะ เพาะเมล็ดก็จะช้าหน่อยนะครับ ส่วนส่วนของเราต้นนี้เกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับ
ใช้ยังไงเนี่ยใหญ่เป็นมะเริ่มเทิมโอ้
กี่ปีคะเนี่ย
น่าจะสิบปีได้แล้วครับ
อืม ต้นใหญ่มาก ต้นสิบปีนะคะ ลูกดกมากเลยก่อนหน้านี้ เก็บไปได้หลายเป็นกะละมังละ
กะละมังถัง
ลูกใหญ่ด้วย น่าปลูกมากเลยค่ะ
น้าปลูกไปขายอ่ะแม่
ยังกินต่อ เอ้ย ล่วง ส้มซ่า ผักร้อยปี ผลไม้พื้นบ้าน พืชดี อาหารดี ควรมีติดบ้านครับ รู้จักพืชง่ายๆนะครับ สไตล์บ้านพันไม้พอเพียง วันนี้มารู้จักทั้งผักทั้งผลไม้ ของดีควรมีติดบ้านนะครับ ส้มซ่านะครับ
ดูมดกัดเหรอ
ของเราเนี่ยนะครับจะนำเสนอพืชสมุนไพรพืชบ้านใกล้ตัวนะครับ ก่อนนี้ก็นำเสนอพืชสวยงามและพืชสมุนไพรอยู่มากมาย เพื่อนๆนะครับ เข้ามากดติดตามกดตามดูนะครับ ดูคลิปย้อนหลัง สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ พืชต่างๆกับเราได้นะครับ ที่บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจของเราด้วยนะครับ วันนี้ รู้จักพืชง่ายๆ ส้มซ่านะครับ ตามสไตล์บ้านพันไม้พอเพียง ก็จบเพียงนี้นะครับ
ตัดมันนี่มา
ขอบคุณครับ